โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว iGame PCcom ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดแบบนี้เลย เจ็ดพันห้าร้อย บาท อุปกรณ์เป็นชุดมือสองนะ แต่จะมีบางชิ้นส่วนที่เป็นมือหนึ่งเดี๋ยวพี่เกมจะแจ้งภายในคลิปนะครับ อ่ะ ชุด เจ็ดพันห้าร้อย ได้อะไรบ้าง เราก็จะได้เมาส์คีย์บอร์ดนะครับแต่ละเมาส์ลำโพง ตัวรับ Wi-Fi นะครับ ตัวจอ สิบเก้า นิ้ว แล้วก็ตัวเคสนะตัวนี้ได้เป็นของทาง ไอ ที สนัทส่วนเคสอาจจะขึ้นอยู่กับทางทางพี่เนาะว่าพี่จะจัดเคสแบบไหนให้แต่ขั้นต้นเนี่ย ก็จะจัดเป็นพวก ไอ ที โซนัทให้เออแบบนี้ก็จะเป็นเคสที่สวยขึ้นนะครับแล้วอุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลย ลงโปรแกรมฟรีประกอบฟรีแล้วก็ลงเกมฟรีนะ ถ้าเกมไหนที่ไม่เสียเงินแจ้งที่เกมได้อย่างเช่น เกมนี้ นะครับ Free Fire เก็บหัวไปดิครับโอเค Free Fire ไม่เสียเงินแจ้งพี่ได้นะ น้องๆหลายๆคนถามเลยว่าพี่เกมครับกลับมาทำโอ้ยหัวแตก กลับมาทำคอมอุ้ยชนะกลับมาทำคอมราคามือสองกันแล้วใช่ไหมบอกเลยว่าตอนนี้พี่เริ่มทยอยกลับมาทำแล้วนะครับในราคา เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน หกพัน ห้าพัน เนี่ยเริ่มกลับมาทำแล้วคนไหนที่สนใจก็สามารถทักกันมาสอบถามได้ทางเพจ iGame PCcom เลยแล้วก็สั่งกันได้เลยนะชุดแบบนี้ค่อนข้างที่จะประกอบได้นะตอนนี้ประกอบได้แล้วก่อนหน้านี้พี่ไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้เริ่มมีเวลาแล้วเนาะถ้าคนไหนอยากได้ราคาประมาณนี้ก็แจ้งได้เลย อี พี นี้นะครับพี่เคยรีวิวนะเกม พี บี ไปแล้วนะครับ จี ที เอ วี ไปแล้วภาค story นะแล้วก็รอบนี้ก็มาเล่นเกม Free Fire เพื่อที่จะมาให้น้องๆได้ดูว่ามันเล่นได้เยอะนะครับเล่นได้เยอะเล่นได้หลายเกมนะอย่างเช่นเกม Valorant เนี่ยเล่นได้แน่นอนนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆเดี๋ยวพี่จะ test Valorant นะครับแต่ถ้าเป็นเกมพวกเกมยุคใหม่ๆอย่างเช่น Roblox เออ Roblox ในเว็บไซต์ก็เล่นได้นะครับ วาย แปด เล่นได้สนุกดีนะครับแล้วก็เกมอย่างเช่นใน Steam อาจจะไม่ได้เล่นเกมหนักๆอ่ะใน Steam ก็อาจจะเล่นพวกเกมเบาๆได้นะครับ Counter ซี เอส โก เล่นได้เกมเก่าๆก็เล่นได้นะอย่าง พี บี เอส เอฟ นะครับ Ray City เออ Ray City คนถามเยอะเหมือนกันนะมีคนถามแล้วก็อย่างเช่นเกม FIFA Online สี่ในของ Garena ก็เล่นได้นะปรับต่ำหน่อยนะแบบการการใช้งานทั่วไปเล่นได้แน่นอนนะครับอย่างเช่น พิมพ์งานดูหนังฟังเพลงเล่นได้นะชุดแบบนี้ในราคา เจ็ดพัน หรือ แปดพัน น้องๆคนไหนที่อยากได้ราคาไหนลองแจ้งกันมาได้เลย เจ็ดพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย หกพันเก้าร้อย พี่เกมจัดให้ผมหน่อยได้เลยครับวันนี้พี่ก็เลยมา test Free Fire ให้นะหลายๆคนพี่เกมผมอยากเล่น Free Fire โอเคเดี๋ยวพี่จะ test ให้อ่ะเดี๋ยวสเปคเดี๋ยวไล่กันในคลิปเดี๋ยวจะเล่นนะครับเล่น Free Fire ในโหมดธรรมดาให้น้องๆได้ดูกันอ่าแล้วดูซิว่ามันจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับแต่ขั้นต้นชุดนี้พี่แนะนำเอาไว้ไปเล่นเกี่ยวกับพวกเกม พี ซี ที่ไม่ใช่เกมอ่าไม่ใช่เกมอะไรนะไม่ใช่เกมจำลองมือถือ Emulator เนี่ยพี่ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าสเปคเนี่ยเป็นทาง เอ เอ็ม ดี นะครับแต่ว่าการ์ดจอได้เป็น เจ็ดสามศูนย์ สองจิกเลยนะเอ่อ แรม สี่ เอส เอส ดี เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ ฮาร์ดดิสก์ห้าร้อย จอ สิบเก้าอ่ะแล้วอุปกรณ์ครบเซตครบชุดแบบนี้ถามว่าทำไมพี่เกมเชียร์ชุดนี้เอาไว้เล่นเก็บเกี่ยวกับเกม พี ซี ที่เกมที่พี่เกมเชียร์เพราะว่า ถ้าเราเล่นในเกมจำลองมือถือเนี่ยมันต้องแบ่ง ซี พี ยู เยอะอ่าแต่ถ้าเป็นเกม พี ซี เนี่ยมันไม่ต้องแบ่งการจำลอง ซี พี ยู มากเท่าไหร่ ซึ่ง speed ตัวเนี้ยมันเป็น เอ สี่ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์ speed ถึง สามจุดแปด เลยนะ แต่มัน clock ตัวเองเนี่ยไปถึง สามจุดเก้า บอกเลยว่า speed ค่อนข้างที่จะดีนะครับพี่พี่เกมลองเอาไปเล่นเกม พี บี กับน้องนัทงวดที่แล้วอ่ะก็รีดได้ถึงร้อยเฟรมนะครับแต่ถ้าเป็นเกม Emulator หรือเกมจำลองมือถือต่างๆเนี่ย เอ่อมันอาจจะรีดเฟรมได้ไม่สุดเท่ากับตัวเกม พี ซี เพราะว่าการทำงานมันแตกต่างกันเห็นไหมงวดนี้ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเฟรมก็ถือว่าเล่น Free Fire ได้นะครับ เล่น Free Fire ได้พี่เอามา test เล่นดูว่ามันโอเคหรือเปล่านะก็ลองเอาลองเอามา test เล่นดูเอ้าเล่นทีมเหรอเนี่ย อืม มีคนปักไว้ว่าตรงนี้ เราเล่นทีมนะเดี๋ยวจะโดดตามเพื่อนไปนะครับ F ไป โอเคใครปักไว้วะ เราเหรอ อ่ะ Free Fire ก็ถือว่าเล่นได้นะครับเล่นได้แต่ถ้าอยากให้ลื่นกว่านี้แรงกว่านี้แจ้งได้พี่อาจจะปรับเปลี่ยนเรื่องสเปคอาจจะเปลี่ยนเป็น ไอ สาม หรือเป็น ไอ ห้า อะไรพวกนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอาจจะเพิ่มแรมลดการ์ดจอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันได้นะแต่ขั้นต้นชุดนี้พี่อยาก test ไว้ให้น้องๆได้ดูกันว่าเฮ้ยมาเล่นได้นะ เจ็ดพัน กว่าบาทก็เล่นได้เช่นเดียวกันมีการรับประกันจากทางร้านเลยนะครับสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนเองนะหรือหรือหรือหนึ่งเดือนนั่นเอง ชุดแบบนี้สั่งทำได้เรื่อยๆนะครับมา Free Fire ไม่ได้เล่นนานแล้วกลับมาเล่นให้น้องๆได้ดูกัน พี่ก็อยากเล่นอยู่เดี๋ยวรอพี่เบียร์มาด้วยนะครับเดี๋ยวจะเล่นแบบเล่นเล่นคู่เออเล่นแบบเล่นเล่นคู่กันเลย โอเค อะไรวะเนี่ย ซ่อมเกาะหรือไง โอเค ข้างบนมีอะไรไหม ถามว่าพี่เกมครับอันนี้มันเล่นในแอปอื่นได้ไหมเล่นได้นะเล่นได้แต่ถามว่าความรวดเร็วความแรงก็ก็จะ ลดหลั่นกันตามไปนะครับอย่างเช่นเอาไปเล่นใน BlueStacks อ่ะแน่นอนแล้ว BlueStacks กินสเปคเยอะกว่านี้มันก็อาจจะ ไม่ได้ลื่นเท่านี้อ่าตามตามที่แจ้งนะครับเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็แจ้งสเปคให้ทราบกันว่ามันเล่นได้ประมาณไหนนะครับ มา เฮ้ยมันวงอยู่นี่วะ เราต้องเข้าวงแล้ว อ่ะ น้องนัทเคยเล่นไหม Free Fire
เคยพี่เคย
เคยเล่นใช่ไหมเล่นกับใครเล่นกับพี่เบียร์เหรอ
ใช่ อ๋อผมเล่นในโทรศัพท์เล่นคนเดียว
เฮ้ย เรายิงอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ยิงได้พี่มันเป็นโดรน
อ๋อ โดนที่แปลว่านานเหรอ
หึ
<laughs>
ไม่น่าใช่
ยังไม่เจอคนเลยอ่ะ เหลืออีกสามสิบเจ็ดคนนะครับ โอ้ยมีสไนด้วย ว้าวโดนแล้วเละเละอยู่ไหนหนู เฮ้ยหายไปไหนละ อุ้ยตกใจหมดโหดีเนี่ยมองทัน เก็บของกันโหยังไม่มีของเลยนี่ อันนี้พี่ตั้งค่าในโหมดต่ำไว้นะเอ่อตามที่ที่เห็นในภาพอาจจะไม่ได้เป็นภาพสวยมากแต่เล่นได้นะครับเฟรมก็ห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็ถือว่าลื่นดี แต่อย่าลืมว่าชุดนี้นะครับพี่เน้นเป็นในทางเกม พี ซี เนาะ น้องๆขอเข้ามาแล้วพี่ลอง test Free Fire หน่อยชุดเนี้ยอยากเห็นก็ลอง test ให้ดูเลยนะครับแต่จริงๆอ่ะพี่สามารถทำให้มันได้ลื่นกว่านี้แล้วก็แรงกว่านี้อีกนะถ้าคนไหนที่อยากสนใจไม่ได้เน้นเกี่ยวกับเกม พี ซี มากอยากเน้นว่าพี่ผมอยากเล่นเกม Free Fire ล้วนๆเลยได้เลยบอกมาเดี๋ยวพี่จัดให้ Free Fire Max ก็เล่นได้ Free Fire Max มันก็จะมีแบบเวลายิงลูกกระสุนมันจะเห็นด้วยนะเออพี่ว่ามันก็ดูเท่ดี วิธีการตั้งค่าของพี่คือตอนนี้คือพี่ปรับเมาส์ช้ามากนะเพราะว่าในเกมแอปเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะไว ไม่เจอคนเลยอ่ะน้องนัท ไปไหนกันหมด
เหลือยี่แปดคนแมปโคตรใหญ่นะ
โอ้โหพี่ตายเห็นได้ไงวะ ไม่ตายอ่ะเพื่อนไม่ตายเหรอเพื่อน นี่ไงโหมันยิงเจ็บจังวะ เราจะล่วงไหมเนี่ย เราจะล่วงไปตายไหมเนี่ย
ไม่ตายวิ่งลงไปเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
ไม่รู้ <laughs>
นั่นไง
เฮ้ยเรามียาฮิวอยู่พี่เรามียาฮิว
กดห้าป่ะยาฮีกดห้าป่ะ
กดเลขห้า กดเลขห้า
นี่ไงน้องนั้นของจริงนี่ป่ะ มีตะโขบด้วย เอาตะโขบเอากรอบ อ่าดูดิ เฮ้ยปืนแรงนะเนี่ย ไม่ได้เล่นนานเลยก็ ถ้าเล่นเล่นอ่อนนี่ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ <laughs> พี่เกมไม่ได้เล่นนานเลยจริงๆ เฮ้ยมันมันขึ้นอันนี้คืออะไรยิงได้ไม่หมดเหรอ
ก็ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะต้องพักอะพี่ให้มันรีมัน
มันร้อนเหรอหรือยังไง
พี่ลองยิงเล่นดูดิ เห็นนะ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคนึกออกแล้ว เฮ้ยน้องน้ำมันรู้จริงนี่หว่า ของจริงของจริง เดี๋ยวเรามาดูว่าเกมนี้เราจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับ เฮ้ยอยู่นี่เอง
สวดเลย
นี่ไง
เอาหัว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เอ้ยมีอีกมีอีก อุ้ย
เฮ้ย แม่นจังวะ อุตส่าห์ยิงเล่น ลุยร้อยเปอร์เซ็นต์ชปชปนี่ชื่ออะไรไม่รู้อ้าวเล่นได้จริงๆนะครับชุดแบบนี้ก็เล่นได้คนไหนที่สนใจนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะกับ
หัวแตก
iGame PCCom วันนี้ว่าจะกินไก่เรียบร้อยเลยโดนยิงหัวแตก
โดนไก่กินซะแล้ว
โดนไก่กินไปแล้วอ่ะ มีอะไรอีกคนไหนอยากให้พี่เกม test เกมอะไรอีกลองพิมพ์กันเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวจะ เอาไปลงคลิปแล้วก็ ไปโหลดมาเล่นให้น้องๆได้ดูกันเลยเออจะได้เห็นเห็นแล้วว่าเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่ขั้นต้นวันนี้เรามา test เกม Free Fire เล่นได้ครับผมเล่นได้ตามที่ที่เห็นเลยเล่นได้ สี่สิบห้าสิบเฟรมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้เนาะไม่ได้ถึงกับแบบกระตุกเออแต่ถามว่าวิธีการเข้าเกมโหลดเกมอาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับแต่เวลาเข้าไปเล่นเกมแล้วก็เล่นได้เลยนะ โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็อย่าลืมทักกันกลับไปที่ทางเพจ iGame PCCom ได้เลยแจ้งพี่ได้พี่เกมผมจะได้คอมมือสองนะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับพี่เกมก็จะทำการจัดสเปคให้แล้วก็จัดส่งให้นะตอนนี้ก็ขอแจ้งก่อนเลยว่าอาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับในการประกอบชุดแบบนี้นะแต่ชุดมือหนึ่งก็ยังรับทำอยู่ชุดมือหนึ่งนะครับ หมื่นห้าหมื่นหก สองหมื่น สามหมื่นยังรับทำอยู่แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของราคามือสองนะครับ หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ตอนนี้เริ่มรับทำแล้วนะครับโอเคสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดทุกคนด้วยพี่เกมก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า